นั้นนะครับให้ถูกต้องเพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่โอกาสนี้ขอกราบรัตนาและขอได้เชิญครับ
วะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัม
นามคณะสงฆ์จังหวัดนครนายกทั้งสี่อำเภอ พร้อมด้วยท้องถิ่นจังหวัด และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครนายกในวันนี้ เมื่อวันพุธที่ สิบหก พฤษภาคม มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสำนักดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข พัฒนาวัดตามแนวทางห้าสอ
การดำเนินโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุข หรือก็เรียกว่าวัดห้าสอของจังหวัดนครนายก ในวันพุธที่ห้ามิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวันนี้ ผู้นำท้องถิ่น ทุกๆฝ่าย วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ
โครงการ วัดประชารัฐสร้างสุขจังหวัดนครนายก ตามลำดับ ทั้งสองนิกายมหานิกายและธรรมยุติกานิกาย นาคกิจเจ้าคณะอำเภอบ้านนา และพระครู ตั้งแต่ท้องถิ่นจังหวัดนครนายก นายกองค์การสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครนายก นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครนายก
ผ่านกระบวนการดำเนินงานที่เป็นแบบแผนตามยุทธศาสตร์และแนวปฏิบัติของโครงการ